ทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือความคลายคืนโดยไม่มีเหลือและความดับไม่เหลือ ความละวาง ความสละคืน ความผ่านพ้น ความไม่อาลัย ซึ่งตัณหานั้นนั่นเทียว ภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละได้ ย่อมละได้ในที่ไหน เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่ไหน สิ่งใดมีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละย่อมละได้ในสิ่งนั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในสิ่งนั้น ก็อะไรเล่ามีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น รูปทั้งหลาย เสียงทั้งหลาย กลิ่นทั้งหลาย รสทั้งหลาย โผฏฐัพพะทั้งหลาย ธรรมารมณ์ทั้งหลาย มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความรู้แจ้งทางตา ความรู้แจ้งทางหู ความรู้แจ้งทางจมูก ความรู้แจ้งทางลิ้น ความรู้แจ้งทางกาย ความรู้แจ้งทางใจ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น การกระทบทางตา การกระทบทางหู การกระทบทางจมูก การกระทบทางลิ้น การกระทบทางกาย การกระทบทางใจ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางตา ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางหู ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางจมูก ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางลิ้น ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางกาย ความรู้สึกเกิดแต่การกระทบทางใจ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความจำหมายในรูป ความจำหมายในเสียง ความจำหมายในกลิ่น ความจำหมายในรส ความจำหมายในโผฏฐัพพะ ความจำหมายในธรรมารมณ์ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความนึกถึงรูป ความนึกถึงเสียง ความนึกถึงกลิ่น ความนึกถึงรส ความนึกถึงโผฏฐัพพะ ความนึกถึงธรรมารมณ์ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความอยากในรูป ความอยากในเสียง ความอยากในกลิ่น ความอยากในรส ความอยากในโผฏฐัพพะ ความอยากในธรรมารมณ์ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความติหารูป ความตริหาเสียง ความตริหากลิ่น ความติหารส ความตริหาโผฏฐัพพะ ความตริหาธรรมารมณ์ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ความไตร่ตรองต่อรูป ความไตร่ตรองต่อเสียง ความไตร่ตรองต่อกลิ่น ความไตร่ตรองต่อรส ความไตร่ตรองต่อโผฏฐัพพะ ความไตร่ตรองต่อธรรมารมณ์ มีภาวะเป็นที่รัก มีภาวะเป็นที่ยินดีในโลก ตัณหานี้เมื่อจะละย่อมละได้ในที่นั้น เมื่อจะดับย่อมดับได้ในที่นั้น ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าอริยสัจคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์